สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 1 รุ่นนะครับ มาแนะนำนะครับ รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าต้องมีนะครับต้องมีนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบกางเกงยีนรีวาย501 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรีวาย501 ในกลุ่ม Original นะครับป้ายก็จะเขียนแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็น Make in USA นะครับตัวนี้นะครับป้ายจะบอกว่าเป็น Make in USA ตัวนี้นะครับเป็นผ้าดิบนะครับผ้าดิบก็คือผ้าที่ยังไม่ผ่านการแช่น้ำนะครับ ผ้าจะมีลักษณะแข็งหดตัวเมื่อแช่น้ำนะครับ ตัวนี้นะครับสีก็จะเป็นสีน้ำเงินบลูแบบนี้นะครับเข้มๆนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า indigo นะครับก็คือสีครามนั่นเองนะครับ indigo นะครับตัวนี้นะครับสีเข้มๆแบบนี้เสมอกันทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นด้ายสีเขียวมะกอกนะครับ ตรงปีกนกเนี่ยนะครับเป็นด้ายสีเขียวมะกอกนะครับ ตัดกับ ด้ายที่ใช้เย็บตามตะเข็บหรือตามขอบกางเกงนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นสีทองนะครับ จะเป็นสีทอง ส่วนป้ายตรงนี้นะครับใช้หนังนะครับ เป็นป้ายหนังแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ป้ายหนังนะครับ ไม่ใช่ป้ายปากเกนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 501 นะครับ ตัวที่เอามารีวิวนะครับ เป็น L 33 ความยาว 34 นะครับ ความยาว 34 เนี่ย เมื่อหดแช่น้ำเมื่อหดแล้วนะครับ จะเหลือความยาว 32 นะครับ ส่วน L 33 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผ้าดิบอย่างที่บอกเมื่อแช่มันจะหดนะครับ เอวก่อนที่แช่น้ำเนี่ยมันจะโอเวอร์จากป้ายประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ ซึ่งเมื่อแช่น้ำไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับ ก็จะหดไม่ต่ำกว่า 33 นะครับสำหรับกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือมันจะไม่หดต่ำไปกว่าเอวที่กำหนดเอาไว้นะครับ แต่ว่าก่อนแช่น้ำเนี่ยเอวมันจะโอเวอร์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อตรงเอวได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อนะครับ ไม่ต้องเผื่อ
สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามราคาสินค้า ท่านสามารถสอบถามได้ทาง Line @Keng Studio ท่านสามารถค้นหา Line @Keng Studio ได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ เข้าแอปพลิเคชัน Line เข้าที่ค้นหา เข้าที่ Line ID พิมพ์ @KENGSTUDIO กดค้นหา เมื่อขึ้นมาท่านกดแชทและส่งสติกเกอร์หรือข้อความทักทาย เราจะตอบกลับท่านในทันที
กางเกงยีนตัวนี้นะครับ เป็น กางเกงยีนรุ่น original ในกลุ่มพรีเมียมนะครับ กลุ่มพรีเมียมก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นรีวายกลุ่มพรีเมียมอยู่ที่ขอบเอวแบบนี้นะครับนี่นะครับ รีวายพรีเมียมนะครับนี่นะครับจะมีป้ายบอกอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คืองานกลุ่มพรีเมียมนะครับ อย่างที่บอกไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่างานกลุ่มพรีเมียมเนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ หลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ มีทั้งผลิตใน US ผลิตในปากีสถานตุรกี จีน ญี่ปุ่น อะไรพวกนี้มีเยอะแยะนะครับ ไม่ได้ผลิตที่ใดที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งงานในกลุ่มพรีเมียมเนี่ยทุกตัวนะครับจะเป็น ป้าย Red Tab ที่ใช้ E ตัวใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่า Big E นั่นเองนะครับเนี่ยนะครับก็จะใช้ E ตัวใหญ่ ซึ่งถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่กลุ่มพรีเมียมเนี่ยนะครับเป็นงาน 501 Original ธรรมดาเนี่ยในกลุ่มธรรมดาจะเป็นป้าย E ตัวเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับเป็น 501 Original กลุ่มพรีเมียมก็จะใช้ป้าย Red Tab เป็นที่เป็น Big E หรือ E ตัวใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น Big E ในยุคปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะมาดูdetail ของตัวนี้กันนะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Levi's รุ่น 501 นะครับ ก็จะมีป้ายด้านหน้าบอกไว้แบบนี้นะครับ Levi's 501 Premium นะครับนี่นะครับ Original นะครับ ป้ายตรงนี้นะครับก็จะบอกไว้ว่าเป็น Make in USA นะครับ ซึ่งป้าย Make in USA แบบนี้นะครับ จะมีเฉพาะตัวที่ผลิตใน USA เท่านั้นนะครับ ผลิตที่อื่นเขาจะไม่มีป้ายตัวนี้มาให้นะครับ จะมีแค่ป้ายแบบนี้นะครับ ถ้าผลิตที่อื่นจะมีแค่ป้ายแผ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น USA หรือญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีป้ายแบบนี้มา ถ้าเป็นญี่ปุ่นธงชาติตรงนี้ก็จะเป็นธงชาติประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับเขาเขียนไว้เลยว่าตัวนี้นะครับ ผลิตที่ USA นะครับนี่ ต่อไปนะครับกางเกงยีนตัวนี้เป็นรุ่น 501 501 ก็จะใช้กระดุมนะครับ ก็ใช้กระดุมไม่ใช่ซิปนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ กางเกงยีนรีวาย501 นะครับ ก็จะใช้กระดุมนะครับ ไม่ใช่ซิปนะครับ นี่นะครับ กระดุมเงินนะครับ ตัวนี้ใช้กระดุมสีเงินนะครับ ตัวนี้มีกระดุมทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 5 เม็ดนะครับ รวมเม็ดบนด้วยนะครับ ซึ่งในเอวเล็กนะครับ เอว28 ถึง3 29 เนี่ยนะครับ หรือ 30 เป็นในบางรุ่นด้วยนะครับ มันจะมีกระดุมแค่ 4 เม็ดนะครับ กระดุมตรงแถวเนี้ยนะครับ จะหายไป 1 เม็ดนะครับ บางคนถามว่าเอาทำไมมันถึงหายไป 1 เม็ดล่ะนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ด้วยความยาวของเป้านะครับ ด้วยความยาวของเป้านะครับ ถ้าเอวเล็กเนี่ยเป้ามันก็จะต่ำลงนะครับ สั้นลง เพราะฉะนั้นเจ้าตัวกระดุมก็จะหายไปเม็ดหนึ่งนะครับสำหรับเอวเล็กนะครับ เพราะว่าถ้ายัดเข้าไปเนี่ยมันจะติดกันเกินไปนะครับ ช่องไฟมันจะแกะลำบาก เอางี้ดีกว่า ถ้ากระดุมมันอยู่ติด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 กันนะครับ เวลาท่านแกะเนี่ยจะลำบากนะครับ นอกจากดึงกระชากออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้กระดุมเสียหายได้ง่ายนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ท่านใดที่ใส่กางเกงยีนที่เป็นกระดุมแล้ว แต่ว่ากระชากปึ๊ดออกมาเงี้ยไม่แนะนำนะครับ ค่อยๆปลดทีละเม็ดนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่ชอบกางเกงที่เป็นกระดุมก็ได้นะครับ เพราะว่า จะเสียเวลาในการปลดนะครับ ไม่ทันใจนะครับซิปจะไวกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ที่ rivet นะครับที่ rivet หรือ หมุดนะครับ จะใช้ rivet แบบรุ่นเก่านะครับ คือ rivet เจาะนะครับนี่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ บางรุ่นก็อาจจะใช้เป็น rivet แบบหมวกก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่แล้วแต่รุ่นนะครับเนี่ยนะครับ rivet แบบเจาะก็จะมีเนื้อผ้าโผล่ทะลุออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นริมแดงนะครับนี่นะครับ ก็จะมีผ้าริมอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นที่กระเป๋านี้ก็จะเป็นริมผ้านะครับนี่นะครับ ริมแดงนะครับ ตัวนี้เป็นริมแดงนะครับ นะครับ ที่ขาก็จะเป็นผ้าริมแดงแบบนี้นะครับนี่ สวยงามเลยนะครับสำหรับ Made in USA ตัวนี้นะครับผ้าดิบริมแดงนะครับ ท่านใดที่ชอบสอยตะเข็บปั้นตะเข็บรางรถไฟนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เอาไปสอยตะเข็บนะครับ แล้วก็แช่น้ำเสร็จแล้วก็นำไปอบในเครื่องอบผ้านะครับ ตะเข็บจะขึ้นมาอย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ท่านที่เห็นป้ายตรงนี้นะครับ เป็นรูปธงชาติอเมริกาตรงนี้นะครับสหรัฐอเมริกาก็คือ หมายความว่าตัวนี้นะครับจะผลิตที่ USA นะครับ ในยุคใหม่เนี่ยเขาจะติดป้ายที่เป็นรูปธงเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ รุ่นพรีเมียมที่ผลิตในรุ่นแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับ แต่รุ่นหลังๆเนี่ยจะมีทุกตัวนะครับ บางตัวอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ รุ่นใหม่ๆเพราะว่าบางที ตอนที่ผลิตแล้วไอ้นี่มันหมดเขาก็อาจจะไม่ติดมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีป้ายตรงนี้ก็ไม่ใช่ของปลอมนะครับ บางที ตอนที่ผลิตตรงนั้นเขาอาจจะไม่ได้ติดมาหรือว่าของมันหมดเขาก็จะไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของรีวายนะครับ ที่จะ หายไปบ้างนะครับ มันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าท่านศึกษาดีๆนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ป้ายตรงนี้นะครับ ป้ายตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้ว่า Made in USA เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ หมายความว่าผลิตที่ USA นะครับ มีหลายท่านนะครับ ส่งข้อความมาถามผมว่าเวลาเราจะดูกางเกงยีนรีวายที่ผลิต ที่ไหนเนี่ยดูตรงไหนนะครับ เอาง่ายๆที่สุดเลยนะครับ ก็คือดูที่ป้ายแคร์ตรงนี้นะครับนี่นะครับเขาจะเขียน Made in ไว้เลยนะครับ ถ้าเป็น Made in Mexico ก็จะเขียนว่า Made in Mexico Made in China ก็คือผลิตที่จีน Made in Egypt ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเนี่ยตัวนี้ผลิตที่ไหนนะครับ อย่างตัวนี้มันเป็น US นะครับ แต่ถ้าเป็น China ตัว US เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น China เปลี่ยนเป็น Egypt เปลี่ยนเป็นเม็กซิโกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ Made in อะไรนะครับ ไม่ต้องไปดูตรงอื่นนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องไปดูมันนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว นะครับ จะดูสถานที่ผลิตให้ดูตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเขียนเอาไว้นะครับ ไม่ว่ารุ่นนี้หรือรุ่นไหนนะครับ ในยุคปัจจุบันจะเป็นป้ายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนป้ายแบบนี้นะไอ้ป้ายพวกนี้มันก็จะบอกเรื่องราวแล้วก็สถาน เรื่องราวต่างๆ แล้วก็การใช้งานของกางเกงยีนตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นบอกไว้ว่าเป็นผ้าคอตตอน 100% นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการซักวิธีการแช่แล้วก็จะเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ท่านใดที่สงสัยนะครับ ลองอ่านตรงนี้ดูนะครับ ถ้าอ่านไม่ออกก็ลองใช้ Google Translate แปลภาษาดูได้นะครับ ดูได้นะครับ เนี่ยนะครับ วิธีการซักวิธีอะไรก็จะมีรูปบอกเอาไว้ให้นะครับ ดูได้นะครับ พวกนี้มี ให้เราค้นหาเองได้นะครับ ไม่ต้อง ถามผมอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีผมก็อาจจะไม่สะดวกตอบนะครับ เพราะว่าต้องตอบหลาย ๆ ท่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยในตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ป้ายตรงนี้แผ่นเล็ก ๆ เนี่ยนะครับเขาจะบอกไว้ว่า ตัวเนี้ย patch เนี่ยครับ patch เนี่ยใช้ ทำมาจากหนังดีกว่า ใช้คำว่าทำมาจากหนังดีกว่า patch คืออะไรนะครับ แผ่นที่ทำมาจากหนังคืออะไรคือตรงนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับนี่นะครับป้ายหนังนี่เองนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะบอกไว้ว่าทำมาจากหนังนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เขาบอกตัวนี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าป้ายเล็ก ๆ เมื่อกี้นะครับ ป้ายตัวนี้นะครับ ป้ายเล็กตัวนี้นะครับ จะบอกว่าทำมาจากหนังนะครับ ต่อไปนะครับ แผ่นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขนาดแล้วก็ ชื่อรหัสรุ่นวันเดือนปีผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับก็ผลิตนะครับ สัปดาห์ที่ 8 นะครับ สัปดาห์ที่ 8 ปี 20 นะครับนี่นะครับ สัปดาห์ผลิตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ 0820 นะครับ 0820 กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสให้ผมเลยนี่นะครับ 0820 เนี่ยนะครับ ส่วนบรรทัดต่อมานะครับ 05244 อันนี้คือรหัสโรงงานที่ผลิตนะครับ ซึ่งรหัสโรงงานที่ผลิตเนี่ยนะครับเขาก็จะตอกเอาไว้ที่กระดุมด้วยนะครับ กระดุมเม็ดบนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นะครับ จะตอกเอาไว้ว่า 5244 นะครับ ก็คือ ลงรหัสโรงงานที่ผลิตกางเกงยีนตัวนี้นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าผลิตคนละโรงงานมันก็จะเป็นคนละเลขกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ เลข 5244 เสมอไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น L 33นะครับ ก็จะบอกขนาด L ไว้ว่าเป็น L 33 ความยาว 34 นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ 501 ก็จะเป็นทรงกระบอกตรงนะครับ นี่นะครับ ดู detail ของเขานะครับ เป็นทรงกระบอกตรง ตัวนี้เป็นผ้าที่ออกด้านนะครับ ที่ออกด้านนะครับ ผ้าดิบนะครับ ก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผ้าดิบเนี่ยนะครับ ย้อมสี indigo มาอย่างเข้มๆ สวยๆเลยนะครับ ราคาอาจจะดูสูงสักนิดนึง แต่ว่า สวยแล้วก็คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องมีเก็บเอาไว้นะครับ ไม่พลาดไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ตัวนี้นะครับ 501 Original ผ้าดิบริมแดง Premium Made in USA ครับผม สำหรับท่านที่สนใจกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ เพจจำหน่ายยีนลีวายทาง Facebook นะครับ เพจ Keng Studio ทาง Facebook นะครับ ช่องทางที่สะดวกที่สุดก็คือทาง Line แอดนะครับ @Keng Studio นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น ลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับช่องทางต่างๆนะครับ ที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับ ซึ่งกางเกงยีนตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบรีวายนะครับ ควรจะมีเก็บเอาไว้จริง ๆ นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับเป็น Made in USA นะครับ ซึ่ง Made in USA เนี่ยมันหายากมากๆเลยครับ ตอนนี้นะครับมัน ไม่ค่อยจะมีผลิตแล้วนะครับ บอกตามตรงนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถ้ามันหมดไปก็ไม่ทราบว่ามันจะมี Make in USA ผลิตเพิ่มมาอีกหรือไม่นะครับผมสำหรับเพจจำหน่ายยีนลีวายของเรานะครับ ก็จะจำหน่ายแต่กางเกงยีนลีวายของแท้เท่านั้นนะครับ ไม่มีของ Copy ไม่มีของเกรด A มาขายให้ท่านนะครับ และนะครับเพจเราเป็นเพจจำหน่ายสินค้าออนไลน์นะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ ซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่มีบริการตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ หรือแชร์คลิปต่อๆไป หรือก็แอดไลน์มาทักทายสอบถามราคาสินค้าของเราได้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ